สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ วันนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่โรงพยาบาลกายภาพนะครับ วันนี้เป็นเคสด่วนนะครับ ลูกค้าสัมภาษณ์เมื่อเมื่อช่วงตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้เดินทางมาส่งพี่ชมพู่ที่โรงพยาบาลกายภาพนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ชมพู่นะครับ แนะนำตัวเองนะครับว่า ได้ rate เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ มารับงานรับงานกับศูนย์เมตตาความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่ชมพู่แนะนำตัวเองนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่ชมพู่ค่ะ มาทำงานกับศูนย์เมตตาค่ะ ได้เงินเดือนสองหมื่นหนึ่งพันค่าอาหารร้อยห้าสิบบาท วันหยุดได้หนึ่งพันค่ะ ตอนที่อยู่ศูนย์เมตตานี่คือมีอาหารเลี้ยงที่พักฟรีทุกอย่าง คือดูแล support เราดีหมดเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่แบบยังไม่พร้อมจะทำอะไรมาอยู่ที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับ
ที่นี่ support พนักงานทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณพี่ชมพู่นะครับ ที่มาร่วมงานกับศูนย์เมตตานะครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกบ้านเมตตานะครับ ตอนนี้นะครับศูนย์เมตตานะครับ รับเปิดรับสมัครพนักงานนะครับ ดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีเคสพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือศูนย์เมตตาสองเคสนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กสามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ